ดีค่ะวันนี้ยายแมวต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ เปื่อยแล้ว เดี๋ยวยายแมวจะใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ เลย ขี้หอมนะคะ หอมใหญ่ เอ้แมวปรุงรสเลย ใบมะกรูด นี่แมวใส่เกลือน้ำร้อนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่รสดีสักนิด เดี๋ยวแมวปัดเป็ดไปแล้วแหละ เดี๋ยวบางกินข้าวกันพี่น้องรสดีนะคะรสดี รสดี นี่หลงนาวอย่างแมวก็เตรียมความโปร่งมาแล้วนะคะหลงนาว นี่เด็กต้มอย่างแมวเองนี่แมวกันนะ ใส่สักสองกระบวย พริกขี้หนูตำ เดี๋ยววันนี้พี่สาวอีกกินมีน้ำล่อละนะคะเดี๋ยวอย่างแมวจัดละ มีน้ำล่อมันมีแต่บ้านเรานะคะส่วนมากก็จะทำในงานซอกมันมีน้ำล่อเลี้ยงมันเป้า กูก็หมูยาง เดี๋ยวแมวเปิดไฟหน่อยๆไว้นะคะ แล้วอย่าแมวใส่น้ำตาลสักอ๋อใส่น้ำตาลกรวดเลย เดี๋ยวแมวต้มน้ำตุ๋นตีหนึ่งก้อนนะคะ ลูกหมู ใส่น้ำตาลกรวด ใส่น้ำตาลกรวด ใส่ชูรสสักนิด เดี๋ยวมาชิมได้ก่อนนะคะ อืม ใส่เกลืออีกนิดหนึ่ง ไม่ใส่เกลือแต่ใส่ผักชีไปเลยนะคะใบ สูตรใบไร่ตะน้อม เป็นนั้นว่าเดือดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ต้มเล้งกระดูกหมู หัวต้มแซ่บนะคะ ต้มสดน้ำ ดูกหมูแก่โลก็ยังแมวใส่ดูกสั้นมั่งดูก ตีโก่งมั่ง เสร็จแล้วนะคะ ต้มแซ่บ ทอดกับปัดเป็ดเดี๋ยวมากินข้าวกันพี่น้องเอ้อ เดี๋ยวแมวมีปัดเป็ดแล้วนะคะ วันนี้ไม่เก่งต้มแต่เล้ง ต้มแซ่บซี่โครง